นายคินเพียครับผู้อำนวยการสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกัมพูชา ซึ่งคำพูดที่เขาพูดออกมาเนี่ยนะครับที่คุณผู้ชมจะได้ยินหลังจากนี้นี่แหละครับมันก็ค่อนข้างจะปากดีกันเลยทีเดียว ระบุแบบนี้ครับว่าการดำรงตำแหน่งที่สั้นของผู้นำใหม่ของไทยซึ่งอาจไม่เกินสี่เดือนแทบไม่เปิดโอกาสให้จัดการกับปัญหาพรมแดนที่ซับซ้อนทางประวัติศาสตร์และอ่อนไหวทางการเมือง ข้อพิพาทเหล่านี้มีรากมาจากความทะเยอทะยานอันยาวนานของไทยที่จะขยายการควบคุมเหนือดินแดนของกัมพูชาทั้งที่มีสนธิสัญญาและข้อตกลงที่ได้รับการรองรับจากนานาชาติที่กำหนดเส้นเขตแดนไว้อย่างชัดเจนการเปลี่ยนผู้นำเพียงอย่างเดียวไม่สามารถลบล้างความทะเยอทะยานที่ฝังลึกเช่นนี้ได้ นายคนนี้นะครับยังพูดต่อไปอีกว่าการเมืองภายในของไทยนั้นถูกครอบงำโดยกลุ่มชาตินิยมสุดโต่งชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมและกองทัพซึ่งล้วนแล้วแต่ดำเนินนโยบายแข็งกร้าวต่อกัมพูชาอย่างต่อเนื่องกองทัพไทยมักจะเลือกใช้กำลังมากกว่าการทูตโดยมองข้อพิพาทดินแดนเป็นเวทีแสดงอำนาจมากกว่าที่จะหาทางแก้ปัญหาอย่างสันติ นายกรัฐมนตรีไทยคนใดที่พยายามประนีประนอมมักจะถูกตราหน้าว่าอ่อนแอเนื่องจากความคิดเห็นสาธารณะถูกครอบงำโดยวัฒกรรมชาตินิยมที่มองว่าการยอมอ่อนข้อให้กัมพูชานั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ความเป็นจริงนี้ทำให้มีพื้นที่ทางการเมืองจำกัดมากสำหรับการสร้างสรรค์ความร่วมมือ ยิ่งไปกว่านั้นความรู้สึกชาตินิยมที่ฝังแน่นอยู่ในสังคมไทยยังตอกย้ำท่าทีการเผชิญหน้าพลเมืองไทยจำนวนมากคาดหวังให้ผู้นำของพวกเขาใช้กำลังทหารในการแก้ปัญหากับกัมพูชามากกว่าที่จะเจรจาหรือปรองดองตราบใดที่ไทยยังปฏิเสธที่จะเคารพเส้นเขตแดนที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติและยังคงพึ่งพาใช้กำลังความเป็นไปได้ของการแก้ปัญหาอย่างสันติย่อมไม่มีทางเกิดขึ้น สันติภาพที่ยั่งยืนจะต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานในทัศนคติทางการเมืองและสังคมของไทยจากความทะเยอทะยานชาตินิยมสุดโต่งมาสู่การเคารพกฎหมายระหว่างประเทศเสถียรภาพของภูมิภาคและความร่วมมือฉันเพื่อนบ้านที่แท้จริง อันนี้ก็คือคำพูดของนายคินเพียคนนี้เนี่ยแหละครับคำพูดพวกนี้เนี่ยเก็บเอาไปพูดกับฝั่งเขมรจะดีกว่ามั้ง สิ่งที่นายคินเพียคนนี้พูดออกมานะครับมันก็ไม่ต่างอะไรจากการยกเมฆใส่ร้ายประเทศไทยแบบไม่มีหลักฐานครับไม่มีอะไรมารองรับได้เลยแม้แต่น้อยทั้งหมดก็เป็นเพียงวาทกรรมสร้างศัตรูเพื่อปั่นความรู้สึกชาตินิยมภายในกัมพูชาเท่านั้นเพราะในความเป็นจริงแล้วไทยเองยึดมั่นกระบวนการเจรจาและใช้ช่องทางทางการทูตมาโดยตลอดครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมทวิภาคีหรือการหารือในเวทีอาเซียนต่างก็ชี้ชัดว่าไทยต้องการให้ปัญหาพรมแดนได้รับการแก้ไขอย่างสันติไม่ใช่ด้วยการใช้กำลังอย่างที่นายคินเพียพยายามป้ายสี ที่สำคัญคือคำกล่าวหาที่ว่าไทยมีความทะเยอทะยานจะควบคุมดินแดนกัมพูชาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มั่วมากและบิดเบือนข้อเท็จจริงสุดๆไทยไม่เคยมีนโยบายเชิงรุกเพื่อรุกรานหรือขยายอาณาเขตสู่กัมพูชาแต่กลับเป็นกัมพูชาเองต่างหากที่มักหยิบยกเรื่องพรมแดนมาขยายผลสร้างกระแสชาตินิยมเพื่อผลทางการเมืองภายในแถมปัญหาชายแดนทั้งหมดมันก็ล้วนมาจากเขมรเองทั้งสิ้น ยิ่งไปกว่านั้นการเหมารวมว่าสังคมไทยถูกครอบงำด้วยชาตินิยมสุดโต่งก็ถือว่าเป็นการดูถูกดูหมิ่นประชาชนคนไทยอย่างรุนแรงครับคนไทยส่วนใหญ่ตระหนักถึงคุณค่าของสันติภาพอยู่แล้วและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในภูมิภาคมากกว่าการที่จะมาสนับสนุนการใช้ความรุนแรงอย่างที่เขาพูด สรุปแล้วนะครับคำพูดของนายคินเพียเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนข้อเท็จจริงแต่มันก็เป็นเพียงละครทางการเมืองที่มีเป้าหมายจะทำให้ไทยเนี่ยตกเป็นจำเลยของสังคมโลกทั้งที่แท้จริงแล้วกัมพูชาต่างหากที่ต้องหันกลับมามองการกระทำของตัวเองว่ามีส่วนสร้างความตึงเครียดให้กับประเทศไทยมากขนาดไหน อ่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นไงบ้างกับเรื่องนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ